โอ้โห
โอ้โห ล่อนเลยครับเขาเรียกว่าเปื่อยเปื่อย
เป็นไงล่ะ อันนี้ทิ้งนี่กิน
เฮ้ย ไม่ใช่ เทสระบบครับวันนี้ เตาอบโอ่งครั้งที่สองเอ้ย อะไรวะ เตาอบโอ่งไก่อบโอ่งปะโท ครั้งที่สองนะครับ นี่ครับ หมักไว้แล้วสองวันเต็มๆนะครับ หมักใส่ตู้เย็นไว้สองวันเต็มๆ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นสองวันหรอก เพียงแต่หมักแล้วไม่ได้ทำสักที เดี๋ยววันนี้เราจะลุยกัน ดูสิจะเป็นยังไง ก่อไฟครับเตาถ่าน จัดไป ติดเตายกนะครับ ร้อนหน่อยนะครับ ตะขอหาย ตะขอเกี่ยวเตา ลุยเลย ใส่ลงไป เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เอาใส่ไปเลยครับ เครื่องในสามพวง ไก่หนึ่งตัว ยี่สิบนาทีผ่าน สีดี เติมถ่านเข้าไปอีกหนึ่งรอบ สามสิบนาทีผ่าน กลับด้านมัน แล้วก็อบต่อนะครับ เครื่องในสุกก่อน หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีผ่าน พร้อมเสิร์ฟ ยกเลย มับ มาแล้วเว้ย
โอ้โห
อื
ยอดเลยช่ำๆเลย
ม ฮะ
ช่ำๆเลย
ฉ่ำเลย หนึ่งชั่วโมงเต็ม
แหลกได้ไหม
ฮะ
แหลกได้ไหม
สุดยอดแล้ว ให้ดูอะรสชาติอะ
มันตกๆเลยอ่ะ
ต้องจิ้มอะไรนะน้ำพริกมะขามเนาะ
จิ้มเอา
อืม
ไอ้ที่น้ำ
สุดครับรอบนี้ รอบที่สอง ผ่าเลย
ไม่ต้องทำปากนั้นเลย จะได้คมๆให้มีดอ่ะ
พอกันอะ
พี่โจ้กลับมาไหนวันนี้เหรอ
พรุ่งนี้ เอ้าชิมครับ ชิมชิ้นสำคัญซะด้วยมึงเอ้ย
โอ้โห
โอ้โห ล่อนเลยครับเขาเรียกว่าเปื่อยเปื่อย
เป็นไงล่ะ อันนี้ทิ้งนี่กิน
เฮ้ยไม่ใช่ นี่ครับ
ร้อนอ่ะ
ไก่ย่าง
ไก่ย่างวิเชียรนะ
ตัวชอ เออ
แต่อันนี้วิเชียรจันเจือนะ ไม่ใช่วิเชียรบุรี
มับเป็นไงครับ
อร่อย
อร่อย รสชาติเป็นไงครับอธิบายเลยครับ
ด้วย ด้วยด้วยด้วยหวาน
ยุ่ยเปื่อยหวาน นุ่ม
อันนี้ได้อันนี้ได้
สูตรนี้เด็ดครับ
อันนี้ให้อันนี้ให้
นี่ยอมเลยครับปกติคนนี้ไม่ค่อยยอมใคร
เฮ้ยอร่อย
อร่อยจริงไหมครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
ทำหน้าให้มันจริงใจหน่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
<laughs> พรีเซนเตอร์ครับ
จิ้มน้ำจิ้มได้เลยนะ
เอาเลยครับ มับ มับ เป็นไงครับ หน้าตาไม่จริงจังเลย
จริงจังเลยนี่เอาอีกชิ้นแล้วเนี่ยอร่อย
อร่อยไหมอร่อยครับ
เมื่อกี้แบบ จิ้มน้ำจิ้มใช่ไหมอันนี้จะกินแบบ ไม่จิ้ม
น้ำจิ้มให้ทางร้านนะครับ
มับ
น้ำจิ้มสุด
อืม
วี
อร่อย
เป็นไงครับ
อร่อยค่ะ
สุดยอดเลยครับ นี่ครับ ไก่บ้านตัวชอไก่ย่างวิเชียร